เกิดเป็นชายชาติไทย อยู่บนพื้นดินไทย รับหน้าที่ลูกผู้ชาย เข้าสู่รั้วทหาร จากพลเรือน ต้องจับปืนใส่ชุดลายพราง ฝึกหนักหน้าดำทุกวัน สอนให้มีระเบียบวินัย ซ้ายหันขวาหัน ท่องเอาไว้ในใจ ชีวิตลูกผู้ชาย อย่าไปกลัว เป็นพลทหาร รับใช้ชาติสองปี ขอทำดีเพื่อประเทศไทย ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ เพราะเราคือชายชาติทหาร จะปกป้องแผ่นดิน ควานทองคือบ้าน
อ่ารู้ไหมวันเนี้ยอาหารหมูกระทะอาหารพิเศษเนี่ยใครคนเลี้ยง
การครับเลี้ยงทั้งอาหารกองประจำการทั้งกรมนะครับ
อ๋อผู้การเลี้ยงทั้งกรมเลยนะ
ใช่ครับ
เป็นไงบ้างหมูกระทะอร่อยไหม
ใช่ครับ
ถ้าเป็นไปได้ถ้าให้กินทุกวันเนี่ยเอาไหม ถ้าเป็นไปได้
อาทิตย์ละครั้งก็ดีครับ
อาทิตย์ละครั้งก็ยังดี
Wow.
วันนี้มีหมูถึงแปดสิบโลนะ เออไปเอามากินให้ เต็มที่
ทหารจากพลเรือน ต้องจับปืนใส่ชุดลายพราง ฝึกหนักหน้าดำทุกวัน สอนให้มีระเบียบวินัย ซ้ายหันขวาหัน ท่องเอาไว้ในใจ ชีวิตลูกผู้ชาย อย่าไปกลัว เป็นพลทหาร รับใช้ชาติสองปี ขอทำดีเพื่อประเทศไทย ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ เพราะเราคือชายชาติทหาร จะปกป้องแผ่นดิน ควานทองคือบ้าน ด้วยเกียรติทหาร พร้อมยอมพลี จะปกป้องแผ่นดิน ควานทองคือบ้าน ด้วยเกียรติทหาร พร้อมยอมพลี